อ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมรอบนี้นะครับเรามาอยู่กันในหน้าแฟนเพจของ LifeRBX นะครับผมทุกคนเพจนี้นะครับทุกคนนะก็เป็นเพจแบบว่ารับกดผลนะครับรับกดเพชรนะครับผมนะอะไรต่างๆเลยนะครับทุกคนเกี่ยวกับพวก game pass พวกอะไรเงี้ยทุกคนนะโอเคนะทุกคนก่อนที่ทุกคนนะครับผมจะไปซื้อนะครับหรือใช้บริการร้านนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับทุกคนนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับทุกคนนี่กดติดตามไปเลยนะครับผมนี่เป็นรายการโปรดเลยนะครับนะเป็นไงจัดเลยทุกคนแล้วเรากดอัปเดตครับผมนี่ครับก็ทำการติดตามเพจที่เรียบร้อยนะครับจะได้แบบเวลามีข่าวสารแจ้งเตือนอะไรเนี่ยก็จะได้แบบมาก่อนเลยนะครับผมทุกคนนี่นะครับผมนี่มีเครดิตนะครับไม่ต้องกลัวมีเครดิตนะครับทุกคนโอเคทุกคนนี่ครับหน้ากดอะไรบริการก็จะมีประมาณนี้แล้ว rate ราคาก็จะอยู่ข้างหน้าแฟนเพจเลยนะครับทุกคนนี่นะครับประมาณนี้นะครับผมนี่เพชรก็ไม่แพงนะครับนี่105นะครับได้825เพชรนะครับไม่แพงนะครับโคตรถูกทุกคนโอเคผมแล้วก็จะทำการทักไปเลยละกันนะครับผมนะโอเคครับผมก็ นี่ ทักไปเลยสวัสดีครับนี่ครับเรารอเพจตอบนะครับผมโอเคครับผมนี่ครับสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ร้านนี้ค่ะก็คือลูกค้าที่ได้ที่ติดต่อมานะคะโอเคทุกคนเนี่ยหากลูกสนใจเพชร gem หรืออะไรต่างๆครับก็นี่ตามนี้เลยลูกค้าแจ้งไว้ครับโอเคสนใจเพชรครับนี่ สวัสดีค่ะเอ้ยทำเป็นสวัสดีค่ะตบบ้องหูหยอกหยอกหยอก โอ<laughs> เคทุกคนก็แอดมินนะครับแอดมินเขาก็ตอบมาแล้วนะครับทุกคนโอเคครับผมโอเครอแอดมินตอบนะ ได้เลยค่ะเอ้ยสนใจ100เอ้ยดูที่จะพิมพ์150 105วอครับนี่ครับ สนใจ105วอนะครับทุกคนเราก็พิมพ์ไปเลยคือเราสนใจเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น game pass หรืออะไรนะครับสามารถทักถามแอดมินได้เลยนะครับแอดมินเพจนี้ตอบไวมากๆนะครับคือผมรอยังไม่ถึง15วิเลยตอบแล้วนะครับผมทุกคนนี่ครับช่องทางการโอนทุกคนเห็นไหมครับผมนี่ช่องทางนะครับการชำระเงินตามนี้นะครับ True Money Wallet นะครับชื่อบัญชีนี่ครับผมโอเคเบอร์ตามนี้เลย105 บาทโอเคครับผมเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตนะครับโอนก่อนเลยนะครับทุกคนนะผมจะทำการโอนก่อนเลยนะครับผมโอเคโอนไปที่เบอร์นี้นะครับแล้วก็เช็คชื่อนะครับว่าชื่อเนี่ยตรงกับในวอลหรือเปล่านะครับผมนะโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตโอนก่อนนะครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้ทำการโอนเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนั้น105 บาทนะครับโอนไปนะครับเบอร์นี้นะครับชื่อนี้เนาะโอเคทุกคนเห็นไหมครับก็ชื่อเขานะครับผมเพชรทองกองจันดีเนี่ยแล้วก็โอนไปนะครับผมนี่ชื่อตรงเลยนะผมก็ทำการโอนให้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเห็นไหมโอเคจ้าเดี๋ยวเขาก็น่าจะให้นะครับลิงก์มาหรือไม่ก็เอารหัสเราไปเติมนะเดี๋ยวเรารอดูนะครับทุกคนนะโอเคครับผมเล่นในคอมหรือโทรศัพท์เลยเพราะว่าคอมครับนี่เอ้ยร้านนี้มี support ในโทรศัพท์ด้วยนะครับทุกคนเอ้ยโคตรดีโคตรดีนะครับคือถ้าสมมติเป็นโทรศัพท์ก็น่าจะแบบว่า add มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ add แล้วก็ add เข้าเซิร์ฟนะครับผมโอเคทุกคนตอนนี้นะครับทางร้านนะครับได้ให้ลิงก์เรามาแล้วนะครับทุกคนคือไวมากๆอ่ะโอเคครับเราก็ก๊อปลิงก์ไปวางนะครับทุกคนหรือเรากดไปเลยก็ได้นะครับแต่ผมก๊อปลิงก์ไปวางดีกว่านะครับกดเข้าไปเถอะทุกคนกดเข้าไปเลย <laughs> กดเข้าไปเลยนะครับผมเมื่อกี้ก๊อปลิงก์วางแล้วมันผิดนะครับโอเคแล้วเราก็แบบว่าวางมาเลยทุกคนเห็นไหมฟึบก็จะเข้านะครับผมโอเคครับจะเข้าเกมแล้วทุกคนโหลดใกล้เสร็จแล้วนะครับผมโอเคครับผมโอเคโหลดเสร็จแล้วโหลดเสร็จแล้ว มาเข้าเกมมาทุกคนโอเคครับเข้ามาในเกมนะครับทุกคนแล้วก็รอแอดมินเข้ามาสักครู่นึงครับผมโอเคครับก็แอดมินได้กำลังเข้านะก็พอดีว่าคอมผมแรงกันนิดนึงนะแอดมินเนาะ <laughs> โอเคครับผมรอแอดมินเข้ามานะทุกคนสักครู่นะครับโอเคทุกคนตอนนี้นะครับแอดมินได้เข้ามาแล้วนะผมเยสชื่อยังบอลเยสยังบอล motherfucker ครับเนี่ยนะครับโอเคเข้ามาแล้วครับตอนนี้นะทุกคนรอแอดมินเขาโอนเพชรให้ตอนนี้ผมมีเพชร 1,166 นะครับโอเคแอดมินเข้ามาแล้วนะผมรอแอดมินเขากดให้นะนี่มาแล้วโดดแล้วโดดแล้วทุกคนโอเคปึ๊บไปแล้วครับ warp ไปแล้วครับจังหวะนี้น่าจะกำลังซื้อเพชรครับทุกคนเพชรจะเข้าแล้วรอดูรอดูรอดูทุกคนดูที่เพชรครับนี่ครับทุกคนตอนนี้เพชรเราเข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนเฮ้ยได้โคตรไวอะครับได้โคตรไวอะทุกคนเพจนี้นะครับทุกคน ได้ตอนนี้เราได้เพชรแล้วเย้ทุกคนโคตรเท่โอเคครับทุกคนเห็นไหมครับตอนนี้นะครับก็เห็นเขาบอกนะทุกคนเนี่ยทางร้านเร่งส่งให้ลูกค้านะครับ2-5 นาทีนะผมนี่ครับส่งสินค้าให้แล้วนะรบกวนดูแลบนหนึ่งให้ทางร้านหน่อยนะครับนี่แล้วเขาก็มีแคปหลักฐานที่เขาโอนเสร็จให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมทุกคนนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่โคตรเฟี้ยวเติมโคตรไวเลยนะครับผมทุกคนนะเติมไวมากๆนะครับผมนี่เราก็มาบวกหนึ่งตรงนี้นะครับบวกหนึ่งให้ร้านเขานะครับทุกคนโอเคก็สำหรับใครนะที่สนใจสินค้านะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นบริการกดผลนะครับผมหรือว่า game pass นะครับแล้วก็เพชรใน All Star เนี่ยทุกคนก็สามารถติดต่อมาที่เพจ Facebook นะครับผมนะ LifeRBX ได้นะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะใครที่สนใจก็ฝากด้วยนะทุกคนโอเคครับแล้วก็ใช้บริการเสร็จอย่าลืมมาบวกหนึ่งตรงนี้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพจนะครับโอเคทุกคนก็สำหรับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม